สวัสดีครับ การแก้ไขเอกสารการรับชำระหนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะลบเอกสาร หรือว่าการแก้ไขเอกสารการรับชำระหนี้นะครับ ให้กลับไปที่ระบบการรับชำระหนี้นะครับ อันดับแรกให้เรียกเอกสารใบเดิมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์เอกสารตัวนี้นะครับ พิมพ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะเก็บรายการที่เรามีการรับชำระหรือจ่ายชำระว่าเรามีการรับชำระเอกสารตัวไหนนะครับ หรือว่าจ่ายชำระเอกสารตัวไหนบ้างนะครับ เพื่อเก็บเป็นไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ในส่วนของการรับชำระหรือการจ่ายชำระ โปรแกรมจะไม่มีปุ่มบันทึกแก้ไขหรือปุ่มลบรายการให้นะครับ ให้เราทำการจดเลขที่เอกสารการรับชำระหรือจ่ายชำระตรงนั้นไว้ก่อนนะครับ ให้ลูกค้ากลับมาที่ระบบเบ็ดเตล็ดแล้วก็ตั้งค่าลิ้นชักโลโก้ลบเอกสาร ตรงนี้จะมีปุ่มคำว่า Del ลบ จุดจุดจุดหรืออะไรก็แล้วแต่จะแต่จะอยู่ในจังหวะนี้นะครับ คลิกเข้าไป ให้เราป้อนเลขที่เอกสารการรับชำระหรือจ่ายชำระที่เราต้องการที่จะลบหรือแก้ไขนะครับ ป้อนให้ครบนะฮะตรงนี้ต้องป้อนให้ครบ เช่น อาร์ ซี หกเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ อาร์ วี พี วี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งให้ครบหรือว่ากำหนดให้ครบนะครับ เสร็จแล้วก็ลบเอกสารครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องกลับไปที่ระบบการรับชำระเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูเอกสารเมื่อกี้ว่ามันยังค้างอยู่ไหมนะครับ ในสิ่งนี้โปรแกรมไม่ค้างละ เราก็จะต้องตั้งเลขที่เอกสารเดิมกลับเข้ามา เพื่อที่จะใช้อีกครั้งหนึ่ง เป็นเลขที่เอกสารเดิมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งก็คือ เมื่อกี้เรามีการพิมพ์เอกสารใบเสร็จรับเงินตรงนั้นแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ระบบขายนะครับอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เป็นการขายนะครับ การรับชำระนะครับ แต่ถ้าเป็นเอกสารการจ่ายก็คือเราจะต้องไปที่ระบบซื้อนะครับ ให้เลือกเอกสารใบเดิมขึ้นมานะครับ ตามที่เราปริ้นไว้เมื่อกี้ เมื่อกี้หมายเลขหนึ่ง สอง สามนะครับ เราเรียกเอกสารหมายเลขหนึ่งขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็บันทึกแก้ไขนะครับ แล้วก็หมายเลขสองเรียกขึ้นมาเสร็จแล้วก็บันทึกแก้ไข หมายเลขสามเรียกขึ้นมาตามเอกสารที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้ามีเอกสารการรับชำระเงินถ้ามีการอ้างอิงเอกสารสิบใบเราก็ต้องมาบันทึกเอกสารสิบ สิบใบตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเคลียร์ค่าการรับชำระตรงนั้นให้กลับไปเป็นเลขเดิมก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่การรับชำระหรือจ่ายชำระนะครับ เพื่อที่จะเรียกลูกค้าคนนั้นขึ้นมา ตรงนี้มูลค่าของเอกสารเมื่อกี้ก็จะมีการกลับไปที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่มีการเรียกเอกสารไปบันทึกแก้ไขนะครับ บางครั้งนะครับ ตรงมูลค่าของหนี้นะครับ มันก็จะไม่คืนกลับเข้ามาให้เรานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะวางบิลหรือว่าเก็บเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของโปรแกรมต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้พิมพ์เอกสารใบเสร็จรับเงินใบนั้นขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะเก็บรายละเอียด ของการจ่ายหรือการรับชำระตรงนั้นนะครับสองก็คือจะต้องจดเลขที่เอกสารการ รับชำระหรือจ่ายชำระตรงนั้นไว้นะครับ เพื่อที่จะไปที่ระบบเบ็ดเตล็ด ตั้งค่าลิ้นชักโลโก้ลบเอกสาร แล้วก็ให้ป้อนเลขที่เอกสารที่เราต้องการก็คือเลขที่เอกสารใบเสร็จนะครับ ป้อนเข้าไปเสร็จแล้วก็ ให้สั่งลบนะครับ หลังจากมีการสั่งลบแล้วนะครับ รายการรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้ หมายเลข invoice ขายหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะครับ โปรแกรมก็จะยังมีไม่มีการคืนค่ามูลค่าหนี้กลับเข้ามาให้เรานะครับ เราจะต้องไปที่ระบบขายหรือว่าระบบซื้อนะครับ เรียกเอกสารใบเดิมขึ้นมา แล้วก็บันทึกแก้ไขก่อนนะครับ ทำให้ครบทุกใบนะครับ ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับทำให้ครบทุกใบ ตรงนี้มีสามใบเราก็ต้องทำสามใบ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราถึงจะมาทำรายการรับชำระอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะมีการรับชำระขึ้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง